สวัสดีครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
StarClub คลับสนุกของคนรักดาวจ้า
ใช่แล้วครับผมก่อนอื่นขอถามก่อนเลย วาเลนไทน์ที่ผ่านมาคุณอยู่คนเดียวใช่ไหม
ผมอยู่คนเดียว
เศร้าไหม
เศร้ามาก
เศร้าเศร้าไหม
เศร้ามากครับ
โอเคนั่นแหละผมคำตอบที่ถูกต้องต้องปรับโหมดนิดนึงสิ
<laughs> เออโอเคโอเคไม่ไม่ผมเห็นคนอื่นเนี่ยเขาแบบ
พูดถึงอัน
happy ไงวาเลนไทน์อ่ะเขามีคู่กันอ่ะ
อ่า อืม อ่าอ่า
หรือว่าเขาแบบพาแฟนไปเที่ยวมีการมอบดอกไม้หรืออะไรอย่างเงี้ย
อันหน้ามัน อันหน้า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 
เราก็เศร้าไงเราก็แบบไม่รู้จะทำไงใช่ป่ะเราก็เปิดเพลงเศร้าๆอยู่บ้าน
อืม เช่น
ฟังเพลง Bad Valentine
ก็แน่นอนแหละว่าเพลงนี้เนี่ยคือวันวาเลนไทน์แล้วคนที่ไม่มีคู่เนี่ยผมว่าหลายๆคนต้องโดนเพลงนี้
อืม
ด้วยเนื้อหาด้วยทำนองด้วยอะไรหลายๆอย่างแล้วเนี่ยมันจี๊ดถึงทรวงอินมาก
อินเนาะอินเนาะผมชอบท่อนที่เขาแบบว่ามีการแบบว่าเปลี่ยนคีย์อ่ะ เออแบบ
อัพขึ้นมาอีก
up ขึ้นไปอีกยิ่งทำให้เราแบบโอ้โห peak อะเพลงมัน peak ขึ้นอะอ่า
เอ อร้องดีด้วยนะร้องดีด้วยนะมี
ใช่ใช่
improvise ไหมมัน Bad Valentine มัน Bad Valentine อย่างเงี้ย
ผมผมผมว่าเก็บไว้ให้กันร้อง <laughs> พี่คงไม่เหมาะกับสไตล์นี้เท่าไหร่เออ
ได้โอเคพี่ยกให้กัน
นะครับเออแต่อินจริงๆอินจริงๆเพลงนี้
ใช่ครับผมอยากอินต่อไหมอยาก
อย่าบอกนะว่าจะเปิด
พี่ไม่บอกหรอกพี่จะให้คุณผู้ชมดูเลยแหละ พี่ไม่บอกครับผมไปชมกันเลย
<laughs>
เอ็ม วี เพลง Bad Valentine จากกันนภัทร
และนี่คือห้าอันดับเพลงฮิตที่สุดประจำสัปดาห์นี้ครับเสาร์นี้เพลงไหนจะฮิตนะครับมาร่วมเขาน์ดาวน์พร้อมๆกับป๋อเลยครับ อันดับที่ห้าที่รักหรือที่พักครับเพลงนี้จากพี่ดิวของเราเนี่ยแหละครับเข้ามาอยู่ในชาร์ตของเราสัปดาห์แรกนะฮะจะเป็นยังไงแฟนๆช่วยกันเชียร์ด้วยนะครับ
บอกหน่อยได้ไหม ถ้ามองว่าฉันคนนี้เป็นที่รัก หรือมองเป็นเพียงที่พักเวลาเหงาใจ
อันดับที่สี่เก็บไว้ทำกับแฟนนะครับจากนทพนายางกูลครับเพลงนี้เนี่ยโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยป๋อชอบมากๆเลยนะฮะถ้าแฟนๆที่ชอบนะครับก็ยังโหวตแล้วก็โหลดเข้ามาได้นะครับ
เอาไว้ทำกับแฟนเท่านั้น และมันก็ไม่ใช่เธอ ชอบช่วยโอกาสนะเดี๋ยวเหอะ บอกเลยไม่ชอบรู้ไหม
อันดับที่สาม คืนดีคืนเดียวครับเพลงนี้จากหนุ่มสุดหล่อเลยฮะตูมตามนั่นเองครับเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงแรกในชีวิตเลยที่ตูมตามเนี่ยได้ออกสเต็ปเต้นกับเขานะครับยังไงนะฮะถ้าชื่นชอบเพลงนี้นะครับก็ช่วยเป็นกำลังใจให้หนุ่มคนนี้ด้วยละกันครับ
อยากจะขอคืนดี แค่คืนนี้คืนเดียว ผ่านคืนนี้แล้วฉันพร้อมคืนเธอให้เขา
อันดับที่สอง Bad Valentine ครับ เพลงนี้จากกันนภัทรอินใจเอื้อครับ เป็นเพลงช้าอีกหนึ่งเพลงจากนายกันนะครับ ที่เรียกว่าแรงอย่างต่อเนื่อง เรียกว่าแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชื่นชอบเพลงช้านะฮะ ในสไตล์คนเหงาๆแบบนี้นะครับ ก็โหวตแล้วก็โหลดกันเยอะๆนะครับ
สุขสันต์วันแห่งความรักให้ใครต่อใครเขา แต่สุขสันต์วันแห่งความเหงาให้เราที่ต้องเดียวดาย
และแชมป์ของเราสัปดาห์นี้ครับ อันดับที่หนึ่งณบัดนาวจากพี่บี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วครับ เพลงนี้เนี่ยเรียกว่าแรงจริงๆนะฮะ แรงข้ามปี แรงจนมาถึงตอนนี้เลยนะครับ เรียกว่าเต้นกันได้ทั่วบ้านทั่วเมือง แล้วก็ร้องตามกันได้ทั่วประเทศเลยทีเดียว ติดตามกันนะฮะว่าสัปดาห์หน้าครับจะมีเพลงไหนนะฮะมาโค่นแชมป์เพลงเพลงนี้ได้หรือเปล่านะครับ ป๋อนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่บี้ด้วยนะครับแหม่คิดจริงๆเลย
แจมแจดมแจมว้าวณบัดนาวนั้นโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอมี
แม่เพลงนี้แรงจริงครับ เรียกว่าอันดับหนึ่งของเราในสัปดาห์นี้นะครับ
แรงข้ามวัน แรงข้ามเดือน
โอ้โห
แรงข้ามสามเดือนแรงข้ามปีโอ้ยอะไรจะแรงขนาดนั้น
อือหือ อยู่ในชาร์ตของเรามานานจริงๆอ่ะพี่เออนะครับ
ใช่จริง
ก็ต้องยินดีกับพี่บี้ด้วยนะฮะแล้วก็แฟนคลับของพี่บี้
ๆครับผมแล้วพี่ก็ จะบอกว่าพี่ดีใจนะวีคนี้เนี่ยพี่ดีใจที่เพลงของพี่อยู่ในอันดับที่ห้าครับ
ยินดีกับพี่ดิวด้วย
ยินดีกับตัวเองจริงๆ
โอ้โหเพลงพี่นี่เป็นไงบ้าง
ครับผม โอ้ยเพลงพี่เหรอเพลงพี่ก็กระแสตอบรับดี
อ่า
พี่ชอบ
<laughs> ชอบเพลงตัวเองอีกเนี่ย
เออเวลาคนพูดถึงแม้แต่หนึ่งคนเนี่ยเราจะดีใจมากนะ
ครับ
ใช่แล้วก็เพลงนี้เนี่ยจะบอกว่ามีโอกาสได้นำไปประกอบละครเรื่องลิขิตฟ้าชะตาดินด้วยตอนนี้ละครกำลังแบบว่าเทียบเสียงบทบาทอันนั้นดูเด็ดเผ็ดมัน
โอ้โห เราไปตอกย้ำความแรงของเพลงพี่ดิวกันดีกว่า ที่รักหรือที่พักครับ
น้องพูดดีอืม
พี่ดิวเป็นที่รักหรือเป็นที่พักครับพี่
พี่ยินดีเป็นทั้งสองอย่าง
เด
พี่ยิน้ดีเป็นที่รักหรือว่าถ้าเกิดจะให้พี่เป็นที่พักเวลาเหงาใจพี่ก็ดีใจที่ชั่วขณะหนึ่ง
หรือจะให้พี่ดิวเป็นโรงพักก็ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่ต้องสอบไปก่อนไม่ต้องไม่ต้องเรียนในร้อยก่อนถ้าเรียนโรงพัก
โอ โอเค ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วชื่นชอบเพลงนี้ครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ครับผม
โหลดเลยดีกว่าครับกับรหัสดอกจันหนึ่งสองสามนะฮะศูนย์หนึ่งสามสองและโทรออกครับ เป็นกำลังใจให้พี่ชายของผมด้วยเด
ถูกต้องถูกต้องนะจะบอกว่าเดี๋ยวก่อนเรื่องนี้เนี่ยลิขิตฟ้าชะตาดินเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้มีแค่เพลงพี่เพลงเดียว
้ ครับ ครับ
มีเพลงของพี่รุจด้วยที่ถูกนำมาประกอบละครเรื่องนี้เหมือนกัน
โอ้โห คนไม่มีหัวใจ
ใช่แล้วเขาถ่ายทอดได้ดีมากนะ
ใช่ เป็นเพลงเศร้าอีกเพลงหนึ่ง
แล้วก็ ตรงอารมณ์ตรงประเด็นเหมือนกัน
เนื้อหาเป็นยังไง เนื้อหาเป็นยังไง
เนื้อหาเป็นแบบประมาณว่าเขาเป็นคนที่ไม่เคยมีความรักมาก่อนไม่รู้ก่อนเลยว่าความรักหน้าตาเป็นยังไงพอมาเจอเข้าจริงๆแล้วเนี่ยก็เลยไม่รู้วิธีที่จะแสดงออก
อืม ครับ คือแบบงงไง
เออ
ไม่เคยมีไม่รู้ว่าหน้าตาความรักเป็นยังไงแสดงออกไม่ถูกเลย
เป็นยังไง ใช่
โอ้โห ขนาดเนื้อหาเข้มข้นขนาดนี้ เอ็ม วี จะขนาดไหนพี่
อยากรู้ไหมว่าซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรยังไงขนาดไหน
อยากรู้ครับ
ไปชมกันเลยครับ คนไม่มีหัวใจจากคุณสุภรุตครับพี่ว่าเราต้องเตรียมงานให้พร้อมนะ
ทำไมครับ
การที่เราจะถ่ายหลายๆช็อตในวันเดียวเนี่ยพี่ว่าต้องกระชับช็อตให้มันสั้นลง
ให้ช็อต
ให้มันช็อต
ช็อต
ให้มันสั้นมากๆปล่อย long shot ช็อตแรกให้ยาวๆหน่อย
อืม
ใช่ครับผม
นี่เราคุยเรื่องอะไรกันอยู่ครับ
เอาเราจะวางแผนถ่าย เอ็ม วี ไง
อ๋อ
กว่าจะได้ เอ็ม วี หนึ่งตัวเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราต้องวางแผนกันเยอะแล้วก็ยากมากพอสมควรนะ
ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงล่ะ
ใช่ทุกคนทุ่มเท
ผู้กำกับล่ะทีมงานล่ะทุกคนแบบโอ้โหเต็มที่กับมัน
ใช่ ทุกคนต้องทุ่มเทกับมันมากๆหรือแม้กระทั่งพิธีกรที่พูดอยู่ตอนนี้ก็ต้องทุ่มเท
ครับผม เออนะฮะแต่ว่าตอนนี้ครับผมมีเบื้องหลังครับ
เออ ครับ ครับ
เอ็ม วี ของพี่สุภรุตมาให้ชมกัน
เอ็ม วี นี้เนี่ยนะครับผมเขาใช้ทั้งหัวใจถ่ายทอดมันออกมาทุกคนทีมงานทุกคน ทำมันด้วยหัวใจจริงๆกับบรรยากาศการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ครับผม คนไม่มีหัวใจ จากรุจสุภรุตครับ ใครชอบเพลงนี้
ครับ
ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สองศูนย์แล้วโทรออกครับผม
สองศูนย์นะแล้วก็โทรออกเลยนะครับชื่นชอบพี่รุตก็ให้กำลังใจกันหน่อย
ใช่แล้วครับผมแต่ว่าคราวที่แล้ว
ครับ
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพี่พาไปชมเบื้องหลัง เอ็ม วี เพลงเก็บไว้ทำกับแฟนของน้องนท
ของน้องโน้ต
และพี่ก็สัญญากับทุกคนไว้ว่าอาทิตย์นี้พี่จะนำ เอ็ม วี มาให้ชมกันและวันนี้ครับผมรายการเราก็จะเปิดเป็นครั้งแรกของรายการเราสำหรับเพลงเก็บไว้ทำกับแฟน
ไม่
เป็นเกียรติของรายการเรามากที่ได้เปิด เอ็ม วี เพลงนี้ของน้องนท เก็บไว้ทำกับแฟนจากน้องนทครับ อ๋อน่ารักนะ
น่ารักทั้งคนทั้งเพลงเลย
เอ็ม ใช่เอ็ม วี น่ารักคนน่ารักเพลงน่ารัก
ชอบละสิ
ต้อง ชอบ
ชอบอย่างนี้นะครับ
ไม่ใช่แค่พี่ชอบคุณผู้ชมก็ชอบ
คุณผู้ชมก็ชอบโอ้อย่างนี้ได้เต็มๆเลยครับกับรหัสนี้ฮะดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หกเก้าเก้าครับผมจะบอกว่าคอนเซปต์ของโน้ตเขาก็มีอยู่รักโน้ตโน้ตโฟร์แชร์นะจ๊ะ
ใช่ ถูกต้องแล้ว ครับ แน่นอนครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่ติดตามผลงานอัลบั้มเต็มอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกของน้องนทอยู่เนี่ยเตรียมตัวเลยเพราะนทเนี่ยนะครับผมตอนนี้เขากำลังซุ่มทำอัลบั้มเดี่ยวอยู่อัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกของเขาแล้วเขาบอกว่ามีส่วนร่วมแทบจะทุกขั้นตอนเลยเดียว
ซึ่งผมจะบอกว่าน้องโน้ตเนี่ยนะฮะเขาโอ้โหทุ่มเทมากเขาลงมือไปทำด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นการออกแบบหน้าปกหรือว่าออกแบบซีดีเนาะ
ครับ ใช่ อ่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพูดถึงน้องนทแล้วสาวน่ารักเรามาพูดถึงหนุ่มน่ารักบ้างเดี๋ยว
หนุ่มน่ารักเนี่ยผมขอนึกเลยนะฮะ
อ่า
มันมีอยู่คนหนึ่ง
ดิว
<laughs> เอาอีกแล้วเข้าตัวอีกแล้วนะฮะฤทธิ์ไง
ทำไมเล่า อ๋อใช่น้องฤทธิ์ครับผม
เออ เฮ้ยวันนี้ได้ข่าวว่าเขามีกิจกรรมมาอัปเดตน้องดิว
ใช่ครับผมตอนนี้เนี่ยตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังกำลังเลือกรูปอยู่เลือกรูปที่แฟนคลับน้องฤทธิ์นะครับผมส่งเข้ามาในกิจกรรมที่ชื่อว่าหนึ่งรูปแทนรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปก็คือให้ส่งรูปที่มีความทรงจำดีๆกับฤทธิ์ไม่ว่าจะเป็นตอนไหนก็ได้นะครับส่งมาปุ๊บตอนนี้เนี่ยกำลังเลือกอยู่ว่ารูปไหน
อืม ครับ หนุ่มฤทธิ์เนี่ยเป็นคนเลือกเองเลย
ใช่ว่ารูปไหนเนี่ยจะได้อยู่ใน เอ็ม วี รักหนึ่งคำจดจำตลอดไป
นี่
เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่ รอ กลับมาพบเจอ พิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ พอให้จดจำตลอดไป
แต่วันนี้เนี่ยมีอัปเดตอีกกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมของพี่บี้ครับ
อ่าจากซินแล้วมาสนุกบ้าง
อืม ใช่นะครับกิจกรรมนี้เนี่ยชื่อว่าสุขสนุกณบัดนาว
อืม ตอนนี้เนี่ยเริ่มเข้าไปอยู่โค้งสุดท้ายแล้วนะ
ถูกต้อง
คนที่ส่งรูปคู่กับไอคอนนบัตรนาวมาโพสท่าจี๊ดจี๊ดเปรี้ยวๆเนี่ยนะครับผม
แต่ยังได้อยู่นะ ยังได้อยู่นะ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่รอลุ้นกันให้ดีว่าใครจะเป็นผู้ที่ได้รับ
ใช่ รับเสื้อนะครับที่เป็น Limited Edition
อ่ะ
นะฮะห้าสิบตัวบนโลกใบนี้
นะ นะและที่สำคัญเนี่ยแจกกับมือพี่บี้เองด้วย
อืม ถูกต้อง
แจกกับมือเองด้วยหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ โพสยังไงเป็นแบบไหนอยากดูตัวอย่าง
อ่า วันนี้เรามีตัวอย่างให้ดู
เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง
นะครับ ไปชมตัวอย่างพร้อมๆกันครับ
แจมแจดมแจมว้าวนบัดนาวนั้นโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อน
สองวันเท่านั้น
โอ้โห
เหลืออีกสองวันเท่านั้นเอง
ใช่ครับ วันนี้วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะฮะหมดเขตวันที่
ใช่
ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับ ยังได้อยู่นะ อีก สอง วันเท่านั้นนะครับ
แต่ถ้าเกิดใครนี่ยังบิวไม่ขึ้นเนี่ยผมว่านะไปชม เอ็ม วี ตัวนี้เพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจและก็รีบถ่ายส่งมาดีกว่าครับผมไปชม เอ็ม วี เพลงตัวนี้เลยครับผมกับเพลง
ณ บัดนาวครับ
ครับผม